ท่านอาจารย์มุอาซครับ ขอความกรุณามอบองค์ความรู้ศาสนา ว่าด้วยเรื่องก่อนที่เราจะโยกย้ายสถานะ จากบ้านที่อยู่ร่วมกันเรียกว่าบ้านดุนยา เมื่อสักครู่บ้านที่ท่านพักอาศัยจริงๆเนี่ยเขาเรียกสมโนครัว บ้านเลขที่ที่ท่านมีตามทะเบียนราษฎร์อันนี้บ้านที่เราอยู่ร่วมกัน อาคารเดียวกันอาคารดุนยา อาคารเล็กๆที่เราปลูกไว้ตามที่ดินที่เรามีกรรมสิทธิ์นั่นเราเข้าใจแล้วนะครับแยกแล้วนะ เราจะย้ายไปในบ้านหลังแรกนี่ ปัจจัยคือต้องเสียชีวิตท่านอาจารย์มุอาซครับ ก่อนจะไปอยู่บ้านหลังนั้นนี่ มันควรมีการเตรียมการอย่างไร มันควรจะมีการเตรียมพร้อมอย่างไร เพื่อรอคอย สิ่งที่จะมาโยกย้ายสถานะการอยู่อาศัยคือความตายอย่างที่ผมได้พูดไปขอเรียนเชิญท่านอาจารย์มุอาซนะครับได้ให้ความรู้กับศรัทธาชนที่รักทุกท่าน เรียนเชิญครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل لكل شيء سببا وأنزل على عبده كتابا عجبا فيه من كل شيء حكمة ونبا والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخليقة عجما وعربا وأزكاهم حسبا ونسبا وعلى آله وأصحابه السانة النجبا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. ขอความรักความเมตตาความปราณี จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พึงได้ประสบแด่ท่าน อิหม่ามผู้นำประจำชุมชนดีนุลอิสลาม ท่านคอเตบ ท่านบิลาล ท่านประธานจัดงาน ตลอดจนพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านที่มาร่วมฟังมาร่วมงาน รวมน้ำใจสู่ดีนุลอิสลาม เป็นสำคัญยิ่งกับวิทยากรผู้ ร่วมเสวนาธรรมในวันนี้ท่านอาจารย์มุฮัมมัดซิรอจุดดีน ดีนุลอิสลามที่เคารพรักทุกท่านครับ สืบเนื่องจากข้อมูลที่ท่านอาจารย์มุฮัมมัดซิรอจุดดีนได้ให้ข้อมูลส่งต่อข้อมูลทางศาสนาแก่พวกท่าน ประเด็นที่ท่านอาจารย์มุฮัมมัดซิรอจุดดีนนะครับได้จุดประเด็นขึ้นมานะครับก็คือ ในขณะที่เราจะ ย้ายตัวเราก่อนที่เราจะย้าย ตัวเราไปอยู่อีกภพหนึ่ง บ้านอีกหลังหนึ่งก็คือสุสานบ้านหลังแรกเนี่ยนะครับ มันต้องผ่านการตายก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งการตายนั่นก็คือการที่ตะฆอยยุรุฮาลิน คือการเปลี่ยนสภาพ จากชีวิตดุนยา ที่ร่างกายของเราเคยได้ยินเคยได้เห็นเคยได้ฟังเคยได้เดินด้วยสองเท้าเคยด้วยจับด้วยมือทั้งสอง เมื่อเป็นฮายะบัรซาคียะหรือชีวิตในโลกที่ขั้นขวางระหว่างอูลาและ อาคิเราะห์เนี่ย ระหว่างดุนยาและอาคิเราะห์เป็นโลกระหว่างกลางเขาเรียกว่าอาลัมบัรซัค เมื่อชีวิต พบกับความตายเนี่ยแน่นอนว่า เกิดมาจากจุดที่ว่าวิญญาณนั้นถูกถอดออกจากร่าง วิญญาณรูห์เนี่ยถูกถอดออกจากร่างก่อนที่จะไปพูดถึงจุดนั้นนะครับเราย้อนกลับมานิดหนึ่งกลับมาที่ก่อนยามที่เรามีชีวิตเนี่ย ศาสนาส่งเสริมศาสนาสอนให้เรานั้นได้มีการระลึกถึงความตาย นี่เป็นหลักการขั้นพื้นฐานที่หลักการอิสลามนั้นเน้นย้ำในเรื่องนี้อย่างมากเนื่องจากว่ามนุษย์นั้นมักจะอยู่ในการใช้ชีวิตอย่างเผลอเรออย่าง การที่คิดว่าตนนั้นจะต้องอยู่ ไปตลอดหรือว่ามีอายุไขที่นาน หลักการเรียกว่าตูลุลอามัล เรียกว่ามีความหวังยาวนาน ความหวังเพ้อฝัน การเพ้อฝันหรือความหวังในลักษณะนี้เป็นสิ่งที่อันตราย นะครับจึงทำให้ ลืมว่าตัวเองจะต้องตายในที่สุดแต่แล้วหลักการนะครับก็สอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พระองค์ท่านทรงมีพระพจนาถอย่างนี้นะครับว่า ลาตะละมุลบะฮาอิมุมินัลเมา ตี หากมาดแม้นว่าสัตว์เนี่ยนะครับบาฮาอิมเนี่ย สัตว์เนี่ยรู้ ถึงความตาย มายะละมุอิบนุอาดามะเหมือนกับที่มนุษย์เนี่ยรู้ ว่าความตายเป็นอย่างไรเราเนี่ยรู้นะครับหลักการเราให้สอนเราเนี่ย เราได้ร่ำได้เรียนว่าอะไรคือความตายเดี๋ยววันนี้ท่านอาจารย์มุฮัมมัดซิรอจุดดีนก็จะ ทำให้กระจ่างอะไรคือความตาย เรารู้แล้วครับว่าตายคืออะไร เรารู้แล้วว่าหลักการเนี่ยก่อนที่จะตายหลักการให้ทำอะไรให้เตรียมตัว ดังนั้นมนุษย์ของเรามนุษย์อย่างเราเราเนี่ยยังเตรียมตัวได้ แต่ในขณะเดียวกันสัตว์เนี่ยไม่มีโอกาสได้เตรียมตัวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึง พจนะอย่างนี้นะครับพระวจนะเอาไว้ว่าเราตะละมุลบะฮาอิมุมินัลเมาติมายะละมุอิบนุอาดามะถ้าหากว่าสัตว์นั้นรู้ถึงความตายเหมือนกับที่มนุษย์รู้เนี่ย มันรู้ว่ามันจะโดนเชือดพรุ่งนี้สมมุตินะครับ เดี๋ยวจะไปโรงเชือดแล้วพรุ่งนี้เนี่ยอีดอัฎฮาเนี่ย อุฎฮิยะห์เนี่ย มันรู้ไหมล่ะครับว่าท่านจะลากจูงไปเชือดพรุ่งนี้ ท่านขุนอาหารให้อาหารกิน มันก็กินไปตามเรื่องของมัน หากสัตว์รู้ถึงความตายในสิ่งที่มนุษย์รู้ มาอากัลตุมมินฮาซามีนันท่านนบีให้ข้อคิดอย่างนี้ว่าพวกท่านไม่มีทางได้กินมันหรอก กินแบบอ้วนหมีพลีมัน ท่านไม่ได้กินมันแบบเนื้อเยอะๆหรอก อย่าเพิ่งยิ้มนะครับคำสอนนี่น่ารักมาก น่ารักมากแต่แฝงไปด้วยข้อคิดหนึ่งคืออะไรครับเราเนี่ยเป็นมนุษย์ มนุษย์เนี่ยอัลลอฮ์ให้โอกาสในการเตรียมตัวเตรียมใจก่อนตายก็รู้นะรู้ตัวเขาเรียกว่ารู้ตัว ให้อาลามะมาก่อนแล้วอัลลอฮ์ริบไปทีละอย่างแล้วหูก็ไม่ได้ยินแล้วตอนนี้พูดอะไรต้องพูดดัง ตาก็เริ่มไม่เห็นแล้วพร่าแล้ว เดินก็ไม่ค่อยจะเหมือนเมื่อก่อนไม่แกร่งเหมือนเมื่อก่อน อัลลอฮ์ริบทีละอย่างทีละอย่างเพื่อให้เป็นสัญญาณให้รู้ว่าต้องเตรียมตัวแล้วคนที่ป่วยใกล้ตายเนี่ยมุฮตะฎอรเนี่ย มีสัญญาณมาก่อนแล้วมนุษย์จึงเตรียมตัวได้ดังนั้นมนุษย์ นะครับโอกาสอัลลอฮ์ให้เตรียมตัว แต่สัตว์เนี่ยไม่มีโอกาสได้เตรียมตัว จุดที่สอง แล้วถ้าหากว่าสัตว์ รู้ถึงความตายล่ะครับหากมันรู้จักความตายเหมือนที่พวกเรารู้จักกัน หากมันรู้ว่าความตายจะมาเยือนมันพรุ่งนี้ วิญญาณของมันจะออกจากร่างพรุ่งนี้ มาอากัลตุมมินฮาซามีนันด้วยเหตุนี้ท่านนบีจึงบอกว่า พวกท่านไม่ได้กินมันในสภาพที่อ้วนหมีพีมันหรอก เพราะอะไรล่ะครับมันก็จะหมดอะไรแต่อยากไม่อยากทำอะไรเพราะมันรู้ว่ามันตัวจะตายมันก็ไม่กินอะไรแล้ว มันก็จะเฝ้ารอความตาย แล้วก็ไม่ทำอะไรไม่กินอะไรดังนั้นก็ผอมในที่สุดดังนั้นพวกท่านไม่ได้กินเนื้อมันดีๆหรอก นี่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือสิ่งที่หลักการได้ ให้ข้อคิดกับเรานะครับว่าเราในฐานะเป็นมนุษย์เนี่ย ดังนั้น ไม่เป็นการสมควรกับบ่าวคนหนึ่งที่จะปล่อยให้โอกาสชีวิตของตัวเองเนี่ยหมดไปกับการเพ้อฝันใช่ไหมครับท่านอาจารย์มุฮัมมัดซิรอจุดดีน ตูลุลอามัน ดังนั้นหลักการจึงต้องแก้ด้วยการกัสรุลอามัน ต้องเพ้อให้น้อย ต้องหวังให้น้อยหวังในหวังในดุนยาอย่างเดียวดังนั้นหลักการของความพอเพียงจึงมีบทบาทสำคัญ กินก็กินเพื่อที่จะอยู่ ทำอะไรก็ตามก็เพื่อที่จะ ฝากชีวิตไว้ในโลกหน้าอาคิเราะห์ไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับดุนยา อีกนิดหนึ่งนะครับมีเรื่องเล่า จากท่าน ยะลา ซอฮาบีอัลจลีลเหมือนกัน ท่านยะลาเนี่ย ได้เดินกับท่านอบูดดารดะคนเดียวกันซอฮาบีอัลจลีลคนเดียวกับกันที่ท่านอาจารย์มุฮัมมัดซิรอจุดดีนได้ยก นะครับคำพูดของท่านเมื่อสักครู่ ท่านอบูดดารดะถูกท่านยะลาถาม มาตุฮิบบุลิมันมาตุฮิบบุลิมันตุฮิบบุ ท่านอบูดดารดะท่านจะมอบอะไรท่านรักอะไรชอบอะไรที่จะให้กับคนรักของท่าน ท่านรู้ไหมครับว่าท่านอบูดดารดะตอบว่าอะไร อัลเมาตุ ความตาย อัลลอฮ์นี่อย่าเพิ่งสะดุ้งกันนะครับ ท่านอบูดดารดะบอกว่าความตายท่านยะลาถามว่า ท่านอยากให้อะไรชอบอะไรกับคนรักของท่านคนที่ท่านรักท่านอบูดดารดะบอกว่าความตาย มรณะ โหนี่ถ้าเป็นพวกเราเนี่ย จูคอครับ อยากให้อะไรกับคนรักครับ นี่ฮัสนะบอกว่าตายอยากให้ตาย นี่ถ้าเป็นพวกเรานี่ต้องกัดฟันกันขนาดหนักเลยทีเดียว อยากให้ตาย ทันกันครับท่านยะลาก็ทันกันซอฮาบะห์ทั้งคู่ หันมาถามอีกฟะอิลลัมยะมุต อาจารย์อบูดะดะทำไมพูดอย่างนั้นล่ะความตายนี่มันน่ากลัวนะ จะให้กับคนรักเลยเหรอเอาละถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ตายล่ะฟะอิลลัมยะมุตหากเขาไม่ตายล่ะยังไม่ถึงอายันล่ะจะทำยังไง กิลละตุมาลิฮิวะวะลาดิ ท่านก็ขอต่อว่าก็อยากให้เขามี ทรัพย์น้อยลูกน้อยโอ้โหนี่แต่ละอย่างเนี่ย แต่ละอย่างนี่ถ้าเป็นเรานี่นะครับ รับได้ไหมล่ะครับคำพูดอย่างนี้แต่นี่ซอฮาบะห์ความเข้มแข็งทางอีหม่านพวกเขามีความเข้มข้นสูง ถ้าเขาไม่ตายล่ะก็ขอให้ทรัพย์น้อยขอให้มีลูกน้อย เหตุที่ฉันรักความตายว่าอินนามาอุฮิบบุลเมาตก็เพราะว่าลิอันนะฮูลายุฮิบบุฮูอิลลัลมุมินูความตายไม่มีใครรักหรอกนอกจากผู้ศรัทธาเท่านั้น วัลเมาตุและความตายนั้นอิตลากุลมุมินีมินัสซิจนี และความตายมันคือการปลดปล่อยผู้ศรัทธาออกจาก ที่คุมขัง คุก ดุนยานี่คือคุก คุมขังผู้ศรัทธาเอาไว้จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ไงครับเหนื่อยล้าจากการที่จะต้อง หักห้ามตัวเองจากสิ่งที่เป็นอบายมุขความผิดบาปทั้งหลาย จะต้องทำตัวเองให้อยู่ในคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าอยู่ในประกาศสิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้า นี่คือการปลดปล่อยมนุษย์ผู้ศรัทธาให้ออกจากคุกความตาย และเหตุที่รักหรือชอบ การที่อยากให้มีทรัพย์น้อยหรือ ลูกหลานน้อยเนี่ย ลิอันนะฮูฟิตนะตุนเพราะแท้จริงมันคือฟิตนะห์ ลูกหลานคือฟิตนะห์ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็ได้ระบุไว้อย่างชัดเจน ทรัพย์สินเงินทองลูกหลาน เป็นปัจจัยเหนี่ยวรั้งทำให้คนนั้น เขาเรียกว่าผูกพันตัวกับดุนยา และเป็นการ ทำให้มนุษย์นั้นเหนี่ยวรั้งอยู่กับบุคคลซึ่งที่ท้ายที่สุดแล้วจำเป็นที่เขาจะต้องลาจากแยกจากบุคคลเหล่านั้นไปด้วยเหตุนี้ท่านอบูดัดดะจึงให้ข้อคิด ให้ความตาย สรณคติ มรณานุสติ ความตาย นะครับเป็นหลักความคิด ที่จะทำให้ผู้ศรัทธานั้นนะครับได้มีสติ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับได้รอดพ้นจาก โลกบ้านหลังนี้ก็คือที่เรียกว่าดุนยารอดจากความโสมมของโลกนี้ ดังนั้น เมื่อเขา นะครับได้คำตอบจากท่านอบูดัดดะเนี่ยนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นข้อคิดให้กับท่านทั้งหลายว่าเราในฐานะผู้ศรัทธาแน่นอนว่า เรา รักความตายนะครับตามที่ท่านอบูดัดดะคืออย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าท่านอบูดัดดะเนี่ยจะไม่กลัวนะครับกลัวทุกคนแหละครับดีนุลอิสลามที่เคารพรักทุกท่านถามว่าใครพูดถึงความตายไม่กลัวเนี่ย ไม่มีหรอกครับก็กลัวกันทั้งนั้น แม้กระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ท่านก็กลัว เพราะต้องถูกถอดวิญญาณในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวาระแห่งการวะฟาตของท่าน วิญญาณถูกถอดจากร่างเนี่ยนะครับตัดเข้ามาเลยเนี่ยท่านญิบรีลถอดเนี่ยต้องค่อยๆถอดนะครับเพราะเป็นสุดที่รักของอัลลอฮ์ ท่านนบียังกล่าวเลยว่าฉันเจ็บเหลือเกิน ฉันเจ็บเหลือเกินนี่อย่างเราต้องนึกให้ดีนะครับว่าเราเตรียมตัวพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับเอาละครับในช่วงแรกนี้เกริ่นไว้เป็นให้เป็น เบื้องต้นก่อนนะครับแล้ว ในช่วงหลังอินชาอัลลอฮ์นะครับ